สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานะทองคำในรอบบ่ายนะครับ อย่าลืมครับทุกท่านตอนนี้ทาง WeTrade เนี่ยเขามีโปรโมชั่นใหม่นะครับ มีห้องซิกให้นักลงทุนเข้าฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ใครสนใจเข้าห้องซิกธรรมดากดสแกน QR Code ด้านล่างนี้ ใครสนใจห้องซิก VIP นักลงทุนเปิดบัญชีกับ VT Market แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะดึงเข้าห้องให้นะครับผม สวัสดีนักลงทุนครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับโดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on สกุลเงินปอนด์แม้ว่าจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจ GDP นะครับระดับแบบ เป็นตัวเลข GDP รายไตรมาสเป็นตัว Prelim นะครับผลปรากฏออกมาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ตัวสกุลเงินปอนด์เองก็ไม่ได้มีการปรับตัวอ่อนค่าอะไรมากมายครับทุกท่านถามว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้นี่ทำไมปอนด์ถึงไม่อ่อนคุณเพราะถ้าเกิดเรามาดูคู่สกุลเงินของเขาแล้วจริงๆเนี่ยเราจะพบเห็นนะครับว่าตัวของ US ดอลลาร์นั้นก็ยังไม่ค่อยมีพละกำลังมากมายเท่าไหร่อย่างแท่งปัจจุบันนี้ดัชนี Dollar Index เนี่ยมีการขยับปรับตัวลดลงมาอยู่นะครับแต่ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นสะท้อนให้เห็นเลยว่าตลาดส่วนใหญ่ยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานตามหลักของเทคนิคยังไม่ได้ขานรับกับข่าวตัวไหนเป็นพิเศษเลยครับยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ10ปียังคงทรงตัวต่ำกว่าระดับ 1.5% วิ่งอยู่ที่ 1.482% ราคาทองคำมีการปรับตัวอ่อนค่าลงไป3ชั่วโมงติดต่อกันนะครับยกเว้นแท่งเทียนปัจจุบันที่เริ่มมีการฟื้นตัวจากโลที่เคยลงไปทำไว้แถวๆประมาณ 1,755-56 ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 1,759 ครับในส่วนของตัวข่าวนอกตารางตัวอื่นนะครับทุกท่านมาดูการคอมเมนต์ของทาง CBA กันบ้างดีกว่าเขาบอกว่าตัวของการกลับไปล็อกดาวน์นะครับของประเทศออสเตรเลียเนี่ยมันจะสร้างผลกระทบเชิงลบต่อระบบเศรษฐกิจนะครับแต่ก็ยังพอมีแรงสนับสนุนบ้างตัวของ CBA มีการมองไว้ว่านะครับการกลับไปล็อกดาวน์ในครั้งนี้เนี่ยจะสร้างผลกระทบที่ใหญ่มากๆเลยให้กับประเทศออสเตรเลียแต่อย่างน้อยนะครับในเรื่องของตัว income รายได้ต่างๆเนี่ยก็ยังคงได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐนะครับเป็นการใช้จ่ายนะฮะ government spending ครับทุกท่านตรงนี้ก็ยังช่วย support เขามองว่าเดี๋ยวพอล็อกดาวน์เนี่ยเริ่มหมดไปนะครับคนก็จะกลับมาจับจ่ายใช้สอยกันเหมือนเดิมตรงนี้ก็ถือว่าต้องติดตามกันต่อไปบางคนถามเอ๊ะมีคอมเมนต์เชิงลบมาแบบนี้ออสเตรเลียเป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณยังไม่มีอะไรครับตัวนี้เป็นการคอมเมนต์ของทางสถาบันการเงินเฉยๆนะครับไม่ใช่จากธนาคารกลางสาธารณสุขประเทศเยอรมนีมีการรายงานตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อใหม่นะครับ808 รายเสียชีวิต56 รายด้วยกันในการอัปเดตล่าสุดในวันนี้ตัวเลขตรงนี้เป็นยังไงครับคุณก็ยังน้อยกว่าระดับ 1,000 รายนะครับเป็นวันที่ 6 ติดต่อกันแล้วก็ยังถือว่ายังควบคุมการแพร่ระบาดได้ค่อนข้างดีครับทุกท่าน การเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำนะครับบางคนถามต่อเอ๊ะแล้วแบบนี้นี่ทองคำจะฟื้นได้หรือเปล่าครับคุณโดยภาพรวมแล้วจากทรงแล้วก็โครงสร้างทางเทคนิคแล้วก็ยังอยู่ในทิศทางฝั่งขาลงอยู่ดีครับทุกท่านดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐตอนนี้ก็ยังทรงๆตัวนะครับอยู่ในแดนลบบ้างนะฮะผสมกันบ้างยังไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนแต่อย่างใดครับเดี๋ยวเราคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับนักลงทุนว่าตัวของดัชนีฟิวเจอร์สเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรในตลาดยุโรปครับซึ่งเดี๋ยวดูคาดการณ์ก่อนนะครับวันนี้แนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างตลาดยุโรปในวันนี้เตรียมตัวที่จะเปิดเข้าสู่แดนลบนะครับเกือบทั้งกระดานเลยทุกท่านแต่ว่าก็ลบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านระมัดระวังในเรื่องของการกระชากของตัวกราฟแล้วกันครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารประจำรอบบ่ายสวัสดีครับ